เลยดีกว่าตอนน้าเปียกขึ้นไปเนี่ย มองสรุปก่อนไหมว่า ใครเป็นคนชนะหรือว่ามองสด
คือมันเป็นการ รวมคะแนนที่ใช้เวลานานมากเลย
ครับพี่แชมป์มานั่งด้วยนะ
เอาใช้มาสักขีพยานสักขีพยานมาแล้ว
อยู่ในเหตุการณ์เดี๋ยวให้พี่เปียกพูดก่อนแล้วกัน
คือผมทันทีที่ระฆังดังผมก็เตรียมขึ้นไปเพื่อจะประกาศคะแนนนะครับโดยปกตินี่มันก็จะใช้เวลาไม่นานแต่เมื่อวานนี้มันนานมากเลยมันไม่เพราะผมก็ไม่
โอเค ครับ มันผิดปกตินานแบบผิดปกติ
มันผิดไปโอมันใช้เวลาหลายนาที
เกิน5 นาทีเกิน5นาที
ประมาณนั้น
ครับ
ก็กว่าจะได้ใบคะแนนขึ้นมาเนี่ยฮะ
อืม
ใบคะแนนจะเป็นลักษณะนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ผมทำขึ้นมา
อันนี้จำลองอันนี้จำลอง
จำลองนะ
อันนี้จำลองแต่ใบแต่ละคนเป็นแบบนี้เลย
ที่
คะแนน
ใบสีชมพูที่ล่าสุดขึ้นไปถึงผมเนี่ยจะเป็นสีนี้
ครับ
นะฮะ ผมอ่านไปแล้วคือจากพอรับปุ๊บเนี่ยผมอ่านสองบรรทัดบน
ครับชื่อกรรมการ
เห็นแล้วว่า 49 48 48 19เห็นแล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันนานเหลือเกินมันรอนานปุ๊บก็รีบระหว่างที่จะอ่านข้างล่างเนี่ยมันก็จังหวะนั้นเราเดินออกไป
เราไม่ได้รวมไว้ก่อนแล้วแบบเห็นแล้ว1 2 3เป็นยังไงเราอ่านทีละคน
อ่านทีละคนทีละคนเห็นแล้วว่ามันเนี่ยมันถูกต้องมันถูกต้องแต่อันเนี้ย
ปึ๊บ ถูกต้อง
ไม่ได้อ่านก็เดินไปเพื่อว่า เตรียมออกอากาศ
ครับ
พอไปถึงก็ต่อไปนี้เป็นการประกาศคะแนน
ก็ชะงัก ครับ
นะฮะคะแนนคือ49 48 48 19ที่มาทีนี้มาถึงมาคะแนนสุดท้ายเนี่ย
ครับ
ออดเห็นไหมฮะเลข9มันมี2หาง
เป็นแบบนี้เลย
เป็นแบบนี้ ที่เขียนไป 49 49 49เป็นอย่างนี้ทีนี้ผมมาเอะ
มันเหมือนจะ8แต่8ไม่สุด
สังหรณ์ใจก็คือทำไมเลข9มันทำไมเป็นแบบนี้ ซึ่งตัวนี้มันเรียบร้อยตัวนี้มันเรียบร้อยไม่มีอะไรให้เป็นที่ผิดสังเกต
ครับครับ ครับ
ผมก็มองดูแล้วเอ๊ะ มันมีการแก้ไขหรือเปล่ามันตกแต่งคะแนนกันอะไรกันหรือเปล่า
อืม อืม
คิดอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ก็เลยหยุดไป สักครู่หนึ่ง ผมก็ไม่ประกาศ49 49ผมก็ประกาศว่า
อืม
คะแนนไม่ชัดเจน
แล้วเปียกแล้วที่ข้างล่างที่เขาเขียนสรุปไปแล้วว่าแดง ชนะ2-1 2-1ครับ
อันนั้นผมไม่เห็น
แต่นั้นเขาเขียนอยู่แล้ว
เขาเขียนอยู่แล้วผมไม่เห็นเห็นแต่ว่าเห็นแต่ใบนี้
อ๋อ เพราะเราจะจริงๆเราต้องประกาศแค่เลขตัวนี้แบบนี้
แค่ฮะ
ทุกครั้งจะเป็นแบบนี้นะเปียกจะมองแบบนี้ว่ากรรมการคนแรก49
จะเป็นแบบนี้
48คนที่2 48 49คนที่3ให้เท่าไหร่
อันนั้นอยู่ข้างล่างเขาไม่ส่งขึ้นมานี่คือ
อ๋อ
อันนี้คือ
อ๋อนะเปียกอะถือใบนี้
ประธานเทคนิค
อ๋
เขียนแล้วส่งขึ้นไปให้ผม
อ
หลังจากที่ส่งใบนี้ลงกลับลงมาคืนแล้วก็ทีเนี้ยเหตุการณ์เนี้ย
อ๋อ
น้องแชมป์เห็นหมดเลย
เออ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออเออ
เอาผมพูดรวมๆว่าเกิดจากกรรมการสมคิดอย่าลืมญาติรวมคะแนนผิด
อืม
รวมคะแนนผิด
บวกคะแนนผิด
บวกคะแนนผิด
อืม
กรรมการคนที่3เนี่ย
คนที่ส่งคะแนน
อ่าอ่า
ให้กรรมการประธาน
อ่าอ่า
คนที่รวบใบคะแนน
เทคนิค
อ่าอ่า
อืม
กรรมการสมคิดรวมคะแนนเสร็จแล้วก็ส่งให้ประธานเทคนิคคือดร.ธาวุฒิปลื้มสำราญ
อ่า อ่า
เขียนใบสีชมพูให้ผม
อ่า
ก็เขียนไปเป็น49ต่อ49แต่ใบคะแนนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันเป็น 49ต่อ48
อ่า อ๋อจริงๆเนี่ยนมเปรี้ยวอะชนะ2-1เสียง
ใช่
อ่า
เป็นส่วนของ2 ต่อ 1เสียงอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าคะแนนนี้ ถ้าผมประกาศไปปุ๊บมันจะเป็นเสมอเลย
อืมผลเสมอ
มันจะเป็นเสมอมันจะเป็นเสมอทันทีใช่ไหมแต่ว่าด้วยความสงสัยว่าทำไมเลข9มันถึงมีการตกแต่ง
ครับ ครับครับ เออและคะแนน4949เนี่ย
โดยปกติ
มันเคยมีไหมน้อยครั้ง
มันไม่ค่อยมี
แต่ผมเคยไปถามข้อมูลคนสมัยเก่าเขาบอกเคยมีแต่ในยุคประมาณ10 ปีหลังเนี่ยเราไม่เคยเห็นเสมอด้วยคะแนน4949
ไม่เคยได้ยิน อันนี้ก็คือข้อคิดข้อหนึ่งที่ผมคิด
เออก็ชะงักไปนิดนึงว่าเฮ้ย
ในเวลานั้น
มันมีจริงเหรอวะ4949ในยุคนี้นะ
ใช่ มันไม่ค่อยมีอ่ะ
มันไม่มี
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดหนักจนกระทั่งต้องบอกว่าคะแนนไม่ชัดเจน
อืม อืมอืม
แล้วก็ไปแก้กัน
อืมอืมอืม
นะส่วนที่ลงไปแก้เนี่ยผมไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นทางนี้ในฐานะสักขีพยาน
อืม
น้องแชมป์เนี่ยก็จะเห็นทุกอย่างเลย
อืม อืมอืม
เลือกคะแนนแต่ละของกรรมการมารวมกันใหม่
อืมอืมอืม
เล่าให้ฟังต่อ
อ่ะ
ใช่ครับคืออ่ะพอเหตุการณ์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย จุดสังเกตที่มันเขียนผิดรวมผิดเนี่ย
อืม
คืออารมณ์เหมือนกรรมการเขากรรมการประธานเทคนิคเนี่ยเขามือไวไปหน่อยมือไวไปหน่อยตรงนั้นที่นี่คือเขาไปเขียน48 48ก่อนแล้วก็49 แล้วพอเขามาดูคะแนนใหม่ทีนึงเอ้ามาดูมุมแดงเอ้าแดงมัน49เนี่ยเขาก็เลยเติมหางเข้าไปแล้วก็ส่งยื่นใบนั้นขึ้นไป
อืม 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 รวมผิด อ๋อ อ๋อ
พอส่งใบยื่นนั้นกันไปแล้วเปียกไม่อ่านลงมาแก้ใหม่ทีนี้พี่ธนกรที่เป็นสักขีคนหนึ่งเขาก็ย้ำเลยว่าเอาแบบความถูกต้องนะเอาความถูกต้องเลยทีนี้เรา
อ่าอ่า อืมอืม
ทุกอย่างต้องถูกต้อง
ก็ไม่ได้ ทุกอย่างถูกต้องฉะนั้นแล้วก็ไม่ได้ไปเอาไอ้ใบขาวที่มีการเผยแพร่มาอีกใบหนึ่งที่มันมีว่ายกนี้ยกนี้ยกนี้เท่าไหร่อะไรใช่ทีนี้เรา
อืมอืม อืม ที่แก้ที่แก้ที่แก้ อันนั้นใบนั้นพี่เปียกไม่ได้ถือขึ้นไปใช่ไหมอ๋อไม่
ผมไม่เห็น
ไม่
เห็นใช่ไหม
ผมไม่ได้เห็นผมไม่เห็นเลย
ทีนี้กลายเป็นว่าอีกเอาใบที่คะแนนรวบแต่ละยกแต่ละยกเลยเป็นคะแนนแบบว่าคะแนนดิบคะแนนใบยกแต่ยกเลยเอามาดูกันใหม่สรุปแล้วสุดท้ายสุดแล้วจริงๆแล้วก็คือแดงชนะ2-1เสียงจริงๆ
อ๋อ อืมอืม อืมอืมอืม อืม อืม ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ไม่มีการแก้ว่า
ไม่
จริงๆมันเสมอแล้วมาแก้ให้แดงชนะไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ที่แก้ในใบรวมใบใหญ่คือเป็นการบวกคะแนนผิด
ผิด
ของกรรมการสมคิด
อ
ใช่กับืกรรมการเทคนิค2คนซึ่งไปบวกใบขาวผิดปุ๊บเนี่ยพอมาเขียนในใบที่จะให้ดาเปียขึ้นไปอ่านอีกมันก็
ม อืมอืม
มีขีดแก้ไขเนี่ยมันก็เลยวุ่น
เออ
มันเป็นอย่างนี้
ไปใหญ่
เออ
มันก็เลยวุ่นไปใหญ่แต่จริงๆแล้ว
ใบของคะแนนน่ะ48 ไอ้ 49 48 แต่พอเขียนส่งไปที่ผมเป็นใบสีชมพู
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
มันเป็น 49 49
อ่า
อันนี้
นับเปียกเลยไม่กล้าอ่านด้วยส่วนหนึ่งใช่ไหมว่าเฮ้ย4949กูไม่เคยเห็นอ่ะใน 10 ปีหลังอ่ะ
คือหนึ่งมันไม่ค่อยจะมีแหละอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้
เออ มันมีมันจะงอยมามันมีจะงอยมาหน่อยนึง
เลข 9สองหางเนี่ย มันก็เกิดแวบขึ้นมาในใจว่าไอ้มันผิดอะไรหรือเปล่า
ความสงสัยว่า เพราะถ้าประกาศไปก่อนถ้านาเปียกว่าเอ้ยเอากูประกาศไปก่อนว่า4949ให้มันผ่านๆไปก่อนตอนนั้น
ก็ จะเสมอ
เสมอ
จะเสมอนะทุกอย่างก็จบลงไปนะแต่ว่าความผิดมันอยู่ที่ความผิดความถูกมันอยู่ใบที่คะแนนที่ถูกต้อง
แล้วเดี๋ยวเผื่อใบคะแนนหลุดออกไป
อันนั้นจะต้องถูก มันจะต้องถูกเปิดเผยไง
ใช่แล้วเราก็ซวยอีกอ้าว
ผมก็โดนทั้งขึ้นทั้งร่องไง
ใช่
ประกาศก็โดนไม่ประกาศก็โดนใช่ไหม
เออ
อืม
นักเปียกเลยเสี้ยววินาทีเลยคิดว่าเฮ้ยกูต้องให้มันถูกต้องที่สุด
เพราะว่า ก็ให้มันถูกต้องเพราะว่าจะหมกเม็ดไว้ทำไมอ่ะ
เออ เออเออ
มันจะเอาความผิดนี่กองไว้ที่สนามในสนามมวยทำไม
เออ
ก็ให้มันถูกต้องสินะผมก็คิดอย่างนี้
เออ อืม
ถ้ามารู้ทีหลังว่าเป็นแบบนี้
เราเสียอีก
จะเสียหาย
เออ
ผมก็เสียอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้โฆษกมันร่วมมือกับกรรมการ
เออเออ หนักเลย
ก็ต้อง มีแบบนี้
อืม
แล้ววันไหนถึงจะรู้ความจริงอ่ะ
อืมอืม
เท่ากับเราเก็บความผิดไว้ใต้พื้นเวที
อืมอืม
ทั้งที่มันไม่ใช่
อืมอืม
เราไปประกาศคะแนนที่มันไม่ใช่อ่ะ
อืมอืม
49 19มันไม่ใช่คะแนนนี้
อืม
คะแนนที่ถูกต้องมัน49 48ใบที่ผมถือมันเป็นใบนี้
อืม อืม
ไอ้ใบ49 48นี่ผมไม่เห็นที่หลัง
อืม อืม
อืม
เห็นจากเรื่องมันเกิดแล้ว
อืม
แล้วอย่างนี้ ว่าผมผิดตรงไหน
อืมอืม
ผิดตรงไหน
อืม
ถ้าผมประกาศไป เรื่องก็จะแดงทีหลัง
อ่า
ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่
เพราะเกมมันสูสีด้วยคนก็อยากรู้ใบคะแนนละ แล้วถ้าใบคะแนนเนี่ยมันออกไปเนี่ยเอ้า มันไม่ใช่เสมอกันดีว่า
ใช่
คราวนี้เป็นเรื่องอีก
อืม
เป็นเรื่องอีก
ใช่
อืม
ยกสี่พอหมดยกสี่คนมันมองออกแล้วมวยคู่นี้มันมองออกแล้วว่า
อืมอืม
น้ำเงินมันน่าจะเป็น
เหลื่อมเหลื่อม
มันเหลื่อมกว่า
เหลื่อมอาจจะไม่ได้ชนะกันเยอะแยะแต่ว่าเหลื่อมเหลื่อมเล็กๆได้ตัวเดิน
แต่ เขาเดินไง มันเป็นเดินไง
อืม
แต่ว่าเจ้าแชมป์นั่นตัวมันก็เล็กไง
อืมอืม
เห็นไหมมันก็ต้องต่อยเชิงนั้นน่ะ
อืมอืม
เห็นไหมปั๊บปั๊บปั๊บเอาตัวรอดปั๊บปั๊บปั๊บเอาตัวรอด
อืม
ไอ้น้ำเงินก็ได้เดินได้เดินได้เดิน
อืมอืมจริงๆ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจาก กรรมการรวมคะแนนผิดแค่นั้นเองแค่
ผิด
อืมอืม
นั้นเอง ไม่ได้มี
มันสองช้อยด้วยนะ
อ่า
กรรมการรวมคะแนนทั้งหมดผิดช้อยหนึ่งแล้ว
อ่า
แล้วก็ประธานเทคนิคเขียนคะแนนขึ้นไปให้ผมประกาศ
ผิด
ก็ผิดอีก
อืม
มันต้องเขียน49 48สิเพราะมันชนะ
อ่ากรรม
2-1 อ่ะ
อ๋อกรรมการรวมคะแนนกับประธานเทคนิคคนละคนใช่ไหม
คนละคน
คนละคนคนละคน
อ๋อผมนึกว่ากรรมการรวมคะแนนเนี่ยก็เป็นประธานเทคนิค
ไม่ใช่
ไม่คนละคน
อ๋อเขาแบ่งเอ้ยแต่ถ้าล่ามเนินคนเดียวนะ
สองคนสองคน แต่อันนี้คือนั่งกันทั้งหมดสี่คน สี่คนมีกรรมการสมคิดกรรมการประธานนิกกรรมการทาวุฒิแล้วก็มีพี่ธนากรเป็นสักขีแล้วก็มีผมเป็นสักขีสี่คน
เออ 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 พี่แชมป์ อ๋อ
แต่คือสองคนหลังเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเขียนคะแนนแก้คะแนนไม่มี
นั่งดูอย่างเดียว
เออเออเออ
เรานั่งดูอย่างเดียวเรานั่งดูอย่างเดียว
เออ แต่เห็นคะแนน
แต่เห็นคะแนนแต่เห็นคะแนนแต่คะแนนไอตอนใบสุดท้ายที่เขารวมกันเนี่ยที่มันวุ่นวายรวมมาเยอะเนี่ย
เออเออ เออเออ
ผมยังไม่ทันได้ดูนะ
เออเออก็รีบเซ็นก่อนเพราะมันต้องรวดเร็วอันนี้ไม่เซ็นด้วยเหรอ
คือเขา คือยังไม่ได้เซ็นด้วยยังไม่เซ็นด้วยคือเขาเอาไปนี่ก่อนเลย
เออ
เอาไปรวบรวมคะแนนเพื่อที่จะบวกเพื่อที่จะให้เร็วที่สุดก่อน
เออเออ
ใช่แล้วตอนหลังเนี่ยพอมาดูจริงๆแล้วเอ้ยอ้าวมันไม่ใช่แหละ
เราค่อยมาเซ็นย้อนหลัง อืมอืม
มันไม่ใช่แล้วมันก็ต้องมาเซ็นเนี่ยมันก็ต้องมีการแก้ไขใหม่ย้อนหลัง
เออเออเออครับ
คือยอมรับแหละว่ามันมีการแก้ไขแต่มันเป็นการแก้ไขในหลักฐานที่มันถูกต้อง
อืม อืม อืมอืม
ตามที่กรรมการเขาทั้งสามท่านเขาให้มาแบบนี้
อืม อืมอืม
ไอ้ส่วนมันจะผิดจะถูกตามถูกใจไม่ถูกใจเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งต้องแบ่งกันต้องแยกกัน
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดเราอย่างที่น้าเปียกบอกว่าถ้าเราปล่อยไป49 49เนี่ย
เออ
กลับมาตอนหลังเนี่ยบอกได้คำเดียวว่า
คือตอนนั้นงานอาจจะราบรื่นไปก่อนกูเอาให้ผ่านๆไปก่อนไม่ชะงักอะไร
ราบรื่น
มันผ่าน
แต่
แต่ว่า
ย้อนหลังแล้วเนี่ย
ความเละเทะความผิดอย่างร้ายแรงเพราะมันเกิดความผิดพลาดขนาดนี้แล้วไปเก็บความผิดเอาไว้
เออ เออ เออ
โดยที่เหมือนกับผม
ให้ผ่านๆงานไปก่อน
ให้มันจบไปก่อน
เออเออ
แล้ว ถ้ามันความจริงมันถูกเปิดเผยขึ้นมา
อืม
ผมว่ามันยิ่งจะเละหนักเข้าไปใหญ่นะ
โอ้โห ไปกันใหญ่เลยคราวนี้
คุณโฆษกกรรมการคุณ ผิดแล้วคุณเก็บความผิดเอาไว้อย่างนี้คุณหมกไว้อย่างนี้ใต้เอาคุณเอาความผิดหมกไว้ใต้เวทีแบบนี้
อืม
ได้เหรอ
อืมอืมอืม
ทำได้เหรอ